มาแล้วมาแล้วมาม่าเกาหลีเผ็ดสะใจมาก กินเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นดูสินี่น่ากินไหมเพื่อนๆใส่ลูกชิ้นด้วยนะ นี่มาม่าเกาหลีอยู่นี่ นี่ให้ดูซอง นี่มาม่าเกาหลีแบบนี้ แพทซื้อมาเก็บไว้เป็นลังเลย แบบนี้แบบนี้ดูซะนี่อร่อยมากยี่ห้อนี้อร่อยสุดๆ นี่ทำเสร็จก็มาเป็นแบบนี้ใส่ลูกชิ้นด้วย แล้วก็มีผักสดกินแก้ม นี่ผักสด แก้เผ็ดผักสด ผักไอ้นี่ออร์แกนิก ออร์แกนิก แก้เผ็ด นี่ผักสด ส้มมีพร้อมผลไม้ โอเค เรามาเริ่มกินกันเลยกับมาม่าเกาหลีที่แสนอร่อยอร่อย มาเลยมาเลยมันเริ่มกินกันเลยดิ ดูสิน้ำลายแตกนะแพท เดี๋ยวเอาทิชชู่ก่อน เช็ดปาก ชู่หมด กินต้องมีกระดาษทิชชู่ด้วยนะ เพราะว่ามันเผ็ด ของเผ็ดของร้อนนี่ก็ต้องมีกระดาษ อ่ะ เอาใส่ไว้นู่น โอ้โห นี่ แบบนี้เลยนะ มาม่านี่หลีแบบนี้เลย แซ่บๆแบบนี้เลยนี่ แล้วก็มีผัก แล้วก็มีผักไว้กินแก้ม อ่ะ เปิดผักไว้จะได้หยิบง่ายๆ นี่มาม่าเกาหลี มาเลย โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาแซ่บไหม เป็นตาแซ่บมากเลยดูดิ เอาช้อนมาด้วย สองห่อนะนี่ ห่อเดียวไม่พอกิน มาม่าแห้ง ต้องสองห่อ เป่าก่อนนะร้อน โหไม่ไหวร้อน ม้วนๆก่อน น่าอร่อยมาก กินคนเดียวอยู่บ้านคนเดียว เพิ่งจะอ่านหนังสือเสร็จเลยมากิน หิวพักก่อนเบรก อืม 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 อร่อย กินกับผัก อืม เผ็ด นี่ขนาดไม่ได้ใส่พริกนะเนี่ย ยังเผ็ดเลยอ่ะ เผ็ดมาอยู่แล้ว เผ็ดในซองอยู่แล้ว อืม ดูแล้วแพ้จะกินสิบนาทีจะกินหมดไหม จับเวลาสิบนาที อืม อร่อยเวอร์ สั่งมาเป็นลังเลยแพทอะ ซื้อมาเป็นลังเลยเอาไว้กิน เวลาไม่มีกับข้าวกิน ขี้เกียจทำกับข้าว อยากกินอะไรก็ต้มมาม่ากิน เสียงไลน์ สามีส่งข้อความมา กินกับผัก ไม่ได้ลวกผักลง กินผักแก้ม อร่อย อย่างนี้เลย อืม ลูกชิ้น ลูกชิ้น อืม เส้นเหนียวนุ่มมาก เผ็ด รสกลมกล่อมไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย เพราะ อร่อยอยู่แล้ว พี่สาวบอกที่เมืองไทยก็มีขายนะ พี่สาวอยู่เมืองไทยเขาบอกเขาเคยซื้อกิน บอกอร่อยดี เขาก็ว่าอร่อย ที่เมืองไทยก็มีขาย ห่ออะไรสี่สิบห้าบาทได้ไงเนี่ย อืม ราคาพอๆกัน ที่นี่มันแพ็คละห้าบาทเก้าเก้าอ่ะ ตกห่อประมาณสี่สิบ เดี๋ยว ไปเอาน้ำก่อน ขอเป็นโค้กแล้วกันนะ ขอเป็นโค้กแล้วกัน กินโค้ก ชื่นใจ กินเผ็ดนี่ต้องกินโค้ก นี่เพื่อนๆอืม อืม เต็มที่เต็มที่ อยู่บ้านคนเดียวก็เหงาเนาะ เหงาทั้งวันแหละแพทไม่ได้ออกไปไหนก็เหงา ออกไปไหนก็ ดีหน่อย อ่านหนังสืออยู่บ้านวันนี้ พรุ่งนี้จะสอบ อืม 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 สองห่อ จะหมดไหม ดูดิ หมดไหมเพื่อนๆ หิวก็กินนะเนาะ กินอย่างอร่อยอร่อย มีความสุขในการกิน อืม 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 ดูแล้วก่อน เส้นเหนียวนุ่ม อืม อืม เข้มข้นสุดๆอ่ะ เป็นมาม่า เป็นมาม่า ที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยนะ ก็ว่าได้นะ เผ็ดกว่ามาม่าไทย ต้มยำต้มยำ เผ็ดกว่าหลายเท่า เผ็ดกว่า ร้อยเท่ามั้ง เพราะเพราะแพทเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะ แพทยังเผ็ดเลยเนี่ย อืม อืม เช็ดปากเหรอ โค้ก เออ เออ เลอะหน่อยนะ กินโค้กมันต้องเลอะนะ เพราะมันมีเป็นลม เออ เผ็ด เผ็ดโพดเผ็ดโพเว้ย เผ็ดหูตาลายหมดแล้วตอนนี้ ปากเปิกพองหมดแล้ว อืม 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 เผ็ด อืม ผักอ่ะ อืม อืม ไปแล้วเพื่อนๆคำสุดท้าย เดี๋ยวจะกินต่อให้หมด เนี่ย เดี๋ยวกินโชว์คำสุดท้าย ดู ม้วนอย่างนี้ จะไม่ลื่น ใช้ตะเกียบไหม นี่ อืม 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 กินนี้ต้องทำใจหนังปากจะเปื้อน แดงๆอ่ะ อืม กินโค้ก โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆ <laughs>